Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it.
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับนิวช่องสาย24หรือที่ปรึกษาการขายนิวครับ วันนี้นะครับบรรยากาศดีมากเลยครับฝนตกพรำๆนะครับผม อากาศเย็นสบายมากเลยครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาพบกับรถจักรยานยนต์เหมือนเดิมครับ CBR 650R นะครับคืออันนี้ที่ ผม มาถ่ายชอบถ่ายซ้ำๆ650เพราะอะไรไหมครับก็คือมันเป็นแนวสไตล์การแต่งของลูกค้าแต่ละท่านนะครับที่จะชอบ รถ ในแนวของตัวเองนะครับจะแต่งออกมาในรูปแบบไหนนะครับก็คืออย่างคันนี้เนี่ยลูกค้าอยู่ที่ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมแล้วลูกค้าก็ได้สั่งจองมาที่ Honda Big Wing สาขาบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ไปดูในคลิปของผมนะครับคลิปที่ผ่านๆมาก็เลยโดนใจว่า เนี่ยผมชอบแต่งสไตล์นี้แหละพี่แต่งสไตล์นี้ให้ผมอีกสักคันได้ไหมก็โอเคครับผมก็ตามคำขอของลูกค้านะครับผมส่วนตัวรถจะมีความสวยงามแล้วก็การวางดาวการทำสัญญาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ นี่นะครับก็เป็น CBR 650R ปี 2022 สีแดงนะครับผม สีนี้จะเป็นสียอดฮิตเลยนะครับคันนี้นะครับที่ ลูกค้านะครับได้ใส่อุปกรณ์ตกแต่งนะครับทั้งหมดนะครับที่ ผมแต่งให้กับลูกค้าเลยก็มีทั้งหมด4ชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นชิวหน้านะครับอันนี้ชิวหน้า ใส่อุปกรณ์ตกแต่งจากทางศูนย์เลยนะครับชุดนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกาดหม้อน้ำนะครับผมกาดหม้อน้ำของ H2C นะครับเนี่ยครับ หนาแข็งแรงมากเลยครับรุ่นนี้ นะครับ สวยครับแล้วอุปกรณ์ตกแต่งเดิมอย่างเช่นชิวหน้านะครับเรา ได้ เอากลับไปให้คืนกับลูกค้าแน่นอนครับผมอุปกรณ์ที่ติดรถนะครับไม่ว่าจะเป็น ท้ายสั้น ชิวหน้าหรือว่าท่อนะครับเราก็สามารถที่จะ นำกลับไปให้ลูกค้าได้เหมือนเดิม นะครับชิ้นที่3นะครับก็จะมีในส่วนของ ท้ายสั้นนะครับผม มีท้ายสั้นนะครับ เอ้ยผมเกือบลืมไปนี่ครับที่อุปกรณ์ที่ลูกค้าสั่งซื้อมาเองด้วยก็จะมีในส่วนของ ไฟท้ายนะครับตัวนี้ไฟท้ายสวยมากครับผมสีสวยครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของท่อนะครับท่อตัวนี้นะครับผม สวยงามมากเลยครับ ใส่แล้วสวยนะครับเสียงนี่ลั่นๆเหมือนตัวพันเลยครับผมสวยงามมากครับท่อตัวนี้นะครับ ใครสนใจนะครับสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ราคาจำหน่ายท่อรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 5,900 บาทนะครับ 5,900 บาทนะครับ สวยงามมากครับผม อย่างที่ผมบอกครับคันนี้ครับ ลูกค้านะครับได้ ทำการ วางดาวนะครับเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 10% ของราคารถราคารถคันนี้อยู่ที่ 324,300 บาทนะครับ 324,300 แล้วก็ลูกค้าดาว 10% ผมเอา gift voucher นะครับมาช่วยซับดาวให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ย จะเอามาเป็นอุปกรณ์ตกแต่งก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเลือกเป็นส่วนลดก็ได้นะครับอยู่ที่ 18,000 บาทนะครับยังแถมฟรีประกันภัยชั้น 1 พรบค่าจดทะเบียนนะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ สามารถสั่งจองกันเข้ามาได้นะครับผมส่งรถให้กับลูกค้าได้นะครับผมรุ่นนี้นะครับ สวยมากเลยครับรุ่นนี้ ยังไงเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่ง Line ID ไว้ให้นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม รุ่นนี้แต่งไม่เยอะนะครับแต่ก็ สวยดีครับถือว่าสวยเลยแหละครับ นี่ครับ ให้ดูหลายๆมุมเลยครับ แต่ผมชอบรุ่นนี้เนี่ยครับ ช่วงอย่างเงี้ยดูโหดมากเลยครับ ดูสวยดูโหดมากเลยครับ อย่าลืมนะครับใครสนใจนะครับสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับท่อนะครับรุ่นนี้อยู่ที่ราคา 5,900 บาทเป็นท่อสแตนเลสนะครับหรือจะเป็นไทเทเนียมก็มีนะครับอยู่ที่ 11,500 บาทนะครับ ไทเทเนียมนี่สวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทฟังเสียงท่อกันนะครับว่าเสียงจะมีความนุ่มไพเราะและหนักแน่นขนาดไหนนะครับลองไปฟังกันเลยนะครับ ยังไงก็ทักสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของ วันนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเราจะมาเจอกันในคลิปหน้านะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ